สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ซัมอีกแล้วนะคะ พี่ซัมจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ของเล่นของใช้ วันนี้จะเป็นในเรื่องของของเล่นนะคะ เด็กๆ เด็กๆบ้านเด็กๆ มีของเล่นอะไรกันบ้างนะ มีรถไฟ มีเครื่องบิน โอ้โห เยอะกันเลยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะครูพี่ซัมมีนิทานมาฝากให้กับเด็กๆ นิทานมีชื่อว่า เป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากดูนิทานเสร็จเดี๋ยวพี่ซัมนะคะ จะมาถามเด็กๆว่าเป็ดน้อยนี่นะคะ ไม่ชอบเก็บของเล่น ของเล่นของเป็ดน้อยมีอะไรกันบ้างถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
เป็ดน้อยได้ของเล่นใหม่ แม่เป็ดสอนไว้ เล่นแล้วให้เก็บ เล่นแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะจ๊ะเป็ดน้อย เป็ดน้อยไม่เอาใจใส่บ่นว่าทำไมเล่นแล้วต้องเก็บ
ไม่เห็นจะต้องเก็บเลย
เป็ดน้อยนั่งเล่นรถไฟ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
เป็ดน้อยเล่นอย่างอื่นดีกว่า
เป็ดน้อยเล่นต่อบล็อกไม้ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนแล้วกัน
เป็ดน้อยเล่นบอลลูกใหญ่ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
ทำอะไรต่อดีนะ
เป็ดน้อยนึกอยากเปลี่ยนใจ เล่นไปคิดไป ข้าวของไม่เก็บ รีบวิ่งออกไปเร็วไว ของเล่นกองไว้ เป็ดน้อยลืมเก็บ
ไปเล่นข้างนอกดีกว่า
สะดุดหกล้มทันใด ร้องไห้ยกใหญ่ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
เจ็บ เจ็บ
แม่เป็ดเห็นแล้วเข้าใจ ปลอบไปสอนไป ทำไมถึงเจ็บ โอ้โอ้เป็ดน้อย ต่อไปต้องเก็บของเล่นก่อนทุกครั้ง จะได้ไม่สะดุดหกล้มอีก เป็ดน้อยจดจำขึ้นใจ จากนี้ต่อไปเล่นแล้วต้องเก็บ
เก่งมากจ้ะเป็ดน้อย
เป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่น
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูนิทานกันไปแล้ว ในนิทานนะคะ เป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่น เป็ดน้อยเล่น รถไฟเสร็จ เป็ดน้อยก็ไปเล่นต่อบล็อกไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ พอเป็ดน้อยรีบวิ่งเพื่อจะไปเล่นด้านนอกนะคะ เป็ดน้อยก็ได้สะดุดกับรถไฟ เพราะว่ายังไงคะ เพราะว่า เป็ดน้อยไม่เก็บของเล่น แล้วก็ทำให้เป็ดน้อยนะคะ มีแผลบนหน้าผากนั่นเอง ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่กิจกรรมของเรากันต่อนะคะเด็กๆเกมการศึกษาแบบรูปเรื่องของเล่นนะคะ เรามาดูนะคะคำสั่งจากแบบรูปให้นักเรียนลากรูปภาพด้านล่าง เติมในภาพส่วนที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะ เรามาดูบรรทัดแรกนะคะเด็กๆ ก็จะมีลูกบอล ช่องที่2ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีนะคะ ช่องที่3เอาหายไปอีกแล้ว อะไรหายไปนะ เราไปดูช่องที่4กันก่อน ช่องที่4ก็จะเป็น ตุ๊กตาหมี ช่องที่5ก็จะเป็นลูกบอล ช่องที่6หายไปอีกแล้ว ช่องที่7ก็จะเป็นลูกบอล ช่องที่8ก็จะเป็นตุ๊กตาหมี เรามาดูบรรทัดแรกนะคะ อะไรหายไปเอ่ย ลูกบอล ตุ๊กตาหมี แล้วก็ ลูกบอลใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลูกตุ๊กตาหมี ลูกบอล แล้วก็ ตุ๊กตาหมี แล้วก็ลูกบอล แล้วก็ตุ๊กตาหมี เรามาตรวจสอบกันดูนะคะว่าถูกไหมเอ่ย ลูกบอล ตุ๊กตาหมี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  ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ บรรทัดถัดไปก็จะเป็น ของเล่นเครื่องบิน ก็จะเป็น จักรยาน แล้วก็หุ่นยนต์ แล้วก็สเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3ครูพี่สามให้เด็กๆไปทำเกมการศึกษาแบบรูปเรื่องของเล่นนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวครูพี่สามจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ฟังนิทานในเรื่องของเป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่น แล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของของเล่น ไม่ว่าจะเป็น เด็กได้รู้จักลูกบอล ตุ๊กตาหมี สเก็ตจักรยาน เครื่องบิน ลูกบอลเก่งมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูพี่ซัมก็ฝากให้เด็กๆได้ทำแบบทดสอบระหว่างเรียนกันด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืม ทำกันด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้กับครูพี่ซัมนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ